พามาพักที่โรงแรมศรีราชาติดทะเล สวยสงบมาก ห้องพักทุกห้องสามารถมองเห็นวิวทะเลสวยๆแบบนี้เลย แถมที่นี่นะขึ้นชื่อเรื่องสระว่ายน้ำวิวสวยจึ้งสุดๆ เป็นโรงแรมที่เหมาะแก่การพักผ่อนแล้วก็มาชมพระอาทิตย์ตกดินมากๆเลยค่ะ และแถมที่เนี่ยยังมีออนเซ็นให้แช่ด้วยนะ ที่นี่เลยค่ะโรงแรม S ศรีราชา Hotel and Residence location ดีและอยู่ติดกับเซ็นทรัลศรีราชาเลย ตอนเช็คอินเราก็จะได้welcome drink เย็นๆชื่นใจด้วย มาค่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูห้องพักของเรากันดีกว่า เปิดมาห้องกว้างมากเลยทุกคน ห้องนี้เป็นห้อง type one bedroom ชอบที่แบ่งสัดส่วนมาได้ดีเลย โซนนี้เป็นห้องนั่งเล่น สามารถออกมายืนชมวิวทะเลสวยๆตรงระเบียงได้ จากตรงนี้เราสามารถมองเห็นวิวเกาะลอยเลย ต่อมานะคะจะเป็นห้องนอน ในห้องนอนเนี่ยจะมีเหมือน walk in closet เล็กๆอยู่ด้วย จากห้องนอนเนี่ยก็จะเห็นวิวทะเลเหมือนกับที่ห้องนั่งเล่นเลย ห้องนอนสามารถทะลุมาได้ทั้งจากห้องนั่งเล่นและห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ โถส้วมของเราเป็นแบบอัตโนมัติ เป็นแบบญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วก็จะมีทั้งอ่างอาบน้ำแล้วก็แบบฝักบัว และที่นี่นะคะเขาก็จะมีมุมห้องครัวด้วย มีทั้งไมโครเวฟ เครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้เย็นขนาดใหญ่ใส่เท่าที่บ้านเลย ส่วนครอบครัวไหนที่มีเด็กๆนะที่นี่เขาก็มี kids club ด้วยแหละ และเอาใจใส่รักสุขภาพด้วย ฟิตเนสวิวทะเล ร้อยแปดสิบ องศา ไฮไลท์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือสระน้ำ infinity pool วิวพาโนรามามองท้องฟ้าเห็นวิวทะเลสวยๆจึ้งสุดๆ หรือใครจะมานั่งชิลๆที่ pool bar ก็ได้นะ หรือใครที่ชอบแช่ออนเซ็นที่นี่ก็มีบริการห้องออนเซ็นด้วย ยังไม่ท้ายสุดมีห้องสมุดด้วยจ้า ส่วนห้องอาหารหลักนะคะ S Signature จะอยู่ชั้นหนึ่ง สามารถมาสั่งได้ทั้งขนมหวานน่ากินน่ากินแบบนี้ หรือจะสั่งเป็นอาหารหลักอย่างข้าวหน้าไก่จักรพรรดิแต่ละเดือนนะคะเขาก็จะมีเมนูแนะนำแตกต่างกันออกไป แต่ถ้าเป็นตอนเย็นนะคะ มีแนะนำเป็นห้องอาหารศรีราชา in Love สไตล์ beach bar ริมทะเลบอกเลย feel good สุดๆ นั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ ยิ่งทำให้มื้อนี้ยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกเลยค่ะ ก่อนจะกลับนะคะ เราก็มาทานมื้อเช้ากัน ตอนเช้าเราค่อนข้างหิวนะคะ ก็เลยหยิบแบบหนักมือไปหน่อย ที่ชอบเลยนะที่นี่เขามีชาไทยแล้วก็กาแฟโบราณด้วยอะใครที่กำลังมองหาโรงแรมย่านศรีราชานะคะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่มีแนะนำเลยค่ะ